สวัสดีครับ ผมหมอโชคจากช่องหมอโชคนะครับ ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับ อวยพรให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกายสุขใจ สุขกายตลอดปี สุขีตลอดไปนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ตลอด 1 ปีที่เราทำช่องกันมาก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ยอด Subscribe แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ให้กันนะครับ ในสิ่งที่ทุกๆคนคอมเมนต์มาเราก็จะนำมาปรับปรุงให้ช่องเราเนี่ย ทำ เนื้อหาสาระให้ดีขึ้น พี่หมอก็จะพูดให้กระชับขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวพี่หมอเองเนี่ยเป็นพี่หมอรากเทียมทำเกี่ยวกับรากเทียมเป็นหลักนะครับ ก็ ช่องนี้เกิดจากการที่เราเนี่ยเจอคนไข้ทุกวัน แล้วก็จะมีคำถามที่เรามักจะถามบ่อย พี่หมอก็คิดว่าน่าจะมีหลายคนแหละที่คาใจและสงสัยในเรื่องเดียวกัน ก็เลยรวบรวมคำถามที่เจอบ่อยๆเนี่ยมาตอบในคลิปใน YouTube นะครับ เพื่อให้หลายคนเนี่ยเกิดประโยชน์ หลายคนไม่ต้องมาถามเอง หลายคน search ข้อมูลแล้วก็เจอนะครับ โดยที่เอาภาษาของหมอเนี่ยยากๆ แล้วก็มาตอบให้เราเป็นภาษาที่คนไข้เนี่ยฟังง่ายๆ แปลและมีการเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ ก็ ความตั้งใจที่ตลอด 1 ปีที่ทำมานะครับ ก็ทีมงานมีพี่หมอกับมีน้องวุฒิกัน 2 คนเอง แล้วก็ทำมาต้องขอบคุณมากๆเลย ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งเป้าว่าเอ้ยเราจะมี คน follow ยอด subscribe เนี่ยตั้งใจแบบอยากทำไปเรื่อยๆ วีคละคลิปเพราะว่าทุกพี่หมอเองก็ค่อนข้างวุ่นอยู่นะครับ ก็มีน้องวุฒิช่วยทำงานช่วยตัดต่อให้ช่วยลงซับช่วย ถ่ายให้อะไรเงี้ยเราทำแค่2คน ก็คิดว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คาดหวังว่ายอดซับเราสัก 5,000 ก็ดีใจมากๆแล้ว เพราะว่าเป้าหมายของเราคือการให้ความรู้ วีคละคลิปเท่าที่เราพอทำไหว แต่ต้องขอบคุณ subscriber ของเรามากๆเลย คนที่มาดูและ sub ให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ขอบคุณมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคำติคำชมน้อมรับทุกอย่างนะครับ ขอบคุณมากเพราะว่า 1 ปีที่ผ่านมายอด sub เป้าหมายคือเกินคาดมากคือยอดตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 29,000 สูงกว่าที่ตั้งใจไว้มากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ในปีหน้าปี ที่จะถึงนี้นะครับพี่หมอก็ตั้งใจว่าเราคงมีคลิปตอบคำถามเรื่อยๆนะครับ เป็นการให้ความรู้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อาจจะมีช่วงที่ พี่หมอเคยไปถ่ายรายการก็จะมาลงเพิ่มนะครับ ก็อื่นๆเพื่อทำให้ช่อง คนดูที่ตั้งใจดูเราเนี่ยได้รับความรู้มากขึ้นนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวพี่หมอเองเนี่ยเป็นหมอทำฟันนะ พูดบางเรื่องเนี่ยคล่องแคล่วเพราะพี่หมอตอบคำถามเดิมๆเพราะว่าพี่หมอทำรากฟันเทียมใช่ไหมครับก็จะมีคนไข้ถามคำถามเดิมๆพี่หมอจะพูดคล่องมากแต่แต่ละคลิปที่ออกไปเนี่ย พี่หมอพูดไม่เก่งเลยนะครับก็อาศัยการฝึกแล้วก็น้องวุฒิช่วยเป็นไกด์ให้ ถ่ายแต่ละคลิปเนี่ย10 เทคนะครับไม่มีแบบทีเดียวรอด <laughs> ยากมากแต่ก็คิดว่าการที่เราพยายามแล้วก็ได้รับกำลังใจจากจำนวนไลค์จำนวน Subscribe เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็เป็นแรงผลักดันให้พี่หมอพัฒนาตัวเองในการแบบ ก้าวกรอบของตัวเองที่พูดเรื่องเดิมๆก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับจะได้ทุกคนที่ตาม Subscriber เราเนี่ยจะได้ มีความรู้แล้วก็นอกจากความรู้ เกี่ยวกับการทำฟันเกี่ยวกับรากเทียม สำคัญคือต้องเล่าให้ฟังง่ายนะครับย่อยง่ายนะครับฟังง่ายแล้วก็ได้สาระแล้วก็มีความกระชับแล้วก็ สนุกด้วยนะครับต่อไปก็จะพยายามทำคลิปให้ได้ดูง่ายมากขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับตลอด1ปีที่ผ่านมานะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับทุกแรงสนับสนุนที่ตลอด1ปีที่ผ่านมาพี่หมอก็ตั้งใจว่าปีนี้นะครับจะทำรายการให้ดีขึ้น ถ้าเป็นไปได้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อให้ความรู้ที่พี่หมอตั้งใจนะครับถึงเพื่อนๆเราเป็นความรู้ที่ใช้คำพูดที่ง่ายๆเข้าใจได้ทุกคนนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พี่หมอและทีมงานด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ